สวัสดีค่ะ การพิมพ์แบบและใบแนบภงดหนึ่งก เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ให้เราเข้าไปที่ Application Center นะคะ แล้วก็เลือกฟีเจอร์ PEAK Payroll ค่ะ เข้าไปที่เมนูเงินเดือนค่ะ แล้วก็เลือกสรุปจ่ายเงินเดือน หากเราเคยทำรายการสรุปจ่ายเงินเดือนแล้วนะคะ เราก็สามารถกดขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็กด dropdown ตรงคำว่าพิมพ์นะคะ ก็จะมี choice ให้เลือกค่ะ ว่าจะพิมพ์แบบภงดหนึ่งกหรือพิมพ์ใบแนบภงดหนึ่งกนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเราเลือกพิมพ์แบบนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ที่แสดงปีล่าสุดของช่วงเวลาที่เลือกในสรุปจ่ายเงินเดือนนั่นเองค่ะจำนวนเงินได้ทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็จำนวนเงินภาษีหักมาที่จ่ายทั้งสิ้นค่ะ เมื่อเรากดพิมพ์แบบภงดหนึ่งกและนี่ก็เป็นหน้าตาตัวอย่างค่ะ ระบบก็จะแสดงปีพศให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็สรุปเงินได้ทั้งสิ้น ภาษีที่นำส่งทั้งสิ้นค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างใบแนบภงดหนึ่งกค่ะ ก็จะแสดงข้อมูลจากข้อมูลพนักงานนั่นเองค่ะ มาเรียงให้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของไฟล์ที่ใช้ประกอบการยื่นแบบภงดหนึ่งกนั่นเองค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นอันสิ้นสุดการพิมพ์แบบและใบแนบภงดหนึ่งกจาก PEAK Payroll ค่ะ